กันหน่อยสวนทุเรียนป่าทุเรียนที่ซอยตันและแต่กระโตช่างโม่ป่ายุคในซอยล้อเตียด้วยและแต่กระโตช่างโม่ป่ายุคในป่ายุคที่นะ รถซอยตันแล้วแต่คนโตครับ
แม
เราก็ไปดูกันว่าใครจะผ่านจุดโทษถอดจอดครับมั่นใจหลักครับ
่ มือต่ำกว่าโนวิสซะด้วยรถเล็กๆอย่างนี้เราก็มีโอกาสให้จัดการแข่งขันด้วยนะครับส่วนมากจะเป็น110เนาะ
มากันแล้ ว
110 นะ
มากันแล้ว ซอยตันแล้วไอ้นี่มีลิสแบนด้วยไอ้คนนี้มันมีลิสแบนด้วย
แหมรถเล็กๆขนาดนี้นะ แต่ถ้าโบป่ายุคไหนนี่ ร่วมกันแข่งขัน4คันเลย
สี่คันเลยขอบคุณมากๆแล้วแต่คนโตช่างโป้ป่ายกใน
ครับ เอาแล้วเริ่มขึ้นมาแล้วเอาให้เหนียวเอาให้แน่นดีให้ทน
อันดับที่หนึ่งก็ยังเป็นอินจอยตันครับอันดับที่สองแบงค์ยูนิคอร์นที่สามเตจินมุกกระจร
ที่จะ
ที่หน่อยร้อยเกียร์โอ้ยจะคุณตันตาหายไปไหน เฮ้ย 671ไปไหนนี่ อยู่ไหม
อยู่
ยังอยู่เหรอ
อยู่สิ
ยังอยู่
แหม
เนี่ยที่หนึ่งก็ยังเป็นที่อิดซอยตันครับนะฮะบัตรที่บูตันโอ้ยที่สองให้ยูนิคอร์นมาแล้วอิดทำยังไงยูนิคอร์นมาแล้วที่สามทีโอ ที่สี่ซอยอ้าววัยรุ่นใบพัดที่ห้า
นี่ไง นี่ไงเห็นไหม
เอากันแล้วจะทำยังไงดีอิดซอยตันจะทำยังไงดีก็ว่าไปยูนิคอร์นนี่แรงจริงๆนะ
มันแรงมากๆทีเดียวแหละนะฮะในรุ่นนี้ก็เราปรับแต่งมาแข่งกันในสนามก็ขับกันอยู่เป็นประจำนะครับรถอาจจะเล็กมันได้แค่นี้มันได้แค่นี้แหละ
แล้วก็
ไปลูก รถมันไม่ไปแล้ว ไปเป็นฝั่งระดาเขาไปก่อนผมไม่รู้ยังไงบางทีเลยไปนอนไอ้ระดารีสอร์ทเลย
หาไปนอนบ้านรัตดาบ้านเห็นมันเหรอ
รีสอร์ทครับชื่อระดา
อ๋อ
เราก็นึกถึงว่าเป็นระดาก็ไม่ใช่นี่หว่า JRPW นะครับเป็นรุ่นของท่านแล้วนะครับ
เอาเรามาถึงรอบท้ายๆกันแล้วจะเอาอยู่ไม่อยู่
อ้าวตำแหน่งเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
ริโอมาแล้ว
ลีโอไล่แล้วเหลืออีกสนาม สุภวิทย์จันทราเอาหน่อยลูกเอาหน่อย มันไม่ไปจริงๆนะ พ่อมึงเอ้ยมันไม่ไปว่ะ พ่อมึงไม่มีเวลาทำรถ
เขาแต่กันเอาแล้วปิ้งแล้วนอกกับในได้กับนอกนอกกับในได้กับนอกโอ้โห
ลีโอ
อย่างตอนนี้เขาบอกว่าคมจริงๆคมยิ่งกว่ามิ่งโคลนเลย
เอาจนได้ ขึ้นไปแล้วด้วยลีโอขึ้นไปแล้วด้วย
ในขณะที่อินซอยตันนั้นโอ้โห
รอบสุดท้ายแล้วนะ
อินซอยตันเลือกที่จะเข้านอกแต่ลีโอเลือกที่จะเข้าในแม่และทำได้สวยจริงๆมาดูโค้งสุดท้องน้องสุดท้ายเจ้าโอปิ้งในอินตันในมาไม่ทันไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไปแล้วเรียบร้อยไงล่ะลีโอสิเตชิดแล้วสิ พี่เลี้ยง